ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือนายเศรษฐาทวีสินและเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินได้เข้ารับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พร้อมทั้งได้ประกาศสร้าง 4 ปีแห่งความเปลี่ยนแปลงพร้อมทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยและหลังจากที่ได้นายกคนที่ 30 แล้วพระเอกดังติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่าในความมืดมิดไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติดคนนับล้านในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ่งมืดยิ่งสว่างถึงแม้ว่าข้อความนี้จะถูกใจใครหลายคนแต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วยพร้อมขนทัวร์มาลงอาทิยังใช้ไม้ขีดอยู่เลยเหรอคุณติ๊กเขาไปไฟเล็ดกันนานละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากคูไม่คูผลวิจัยชี้คนที่เชื่อคำคมปลอมๆมักไม่ค่อยฉลาดเปิดไฟสิคะไฟดับเหรอเปิดไฟดีกว่าค่ะสว่างกว่าเยอะแต่อ้อในป่าในดงไฟฟ้าอาจจะยังเข้าไม่ถึงแนะนำไฟแช็กหรือไฟฉายนะคะดีกว่าไม้ขีดไฟแน่ๆค่ะ